ขยายอายุเกษียณไปที่ 65 แต่กฎหมายกำหนดอายุเพียง 60 แบบนี้ถูกกฎหมายหรอ พลอยสรุปคดีให้ฟังในศาละแรงงานค่ะ คดีนี้ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษและศาลแรงงานภาค 7 รับฟังข้อเท็จจริง และวินิจฉัยว่าลูกจ้างคนนี้ทำงานตำแหน่งสุดท้ายเป็นผู้จัดการแผนกต้นทุน โดยได้รับเงินเดือนอัตราสุดท้ายเดือนละ 51,184 บาท และลูกจ้างคนนี้ก็สมัครเข้าทำงานตอนที่เขาอายุ 62 ปี และเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2564 นายจ้างได้มีการแก้ไขข้อบังคับเกษียณอายุเป็น 65 ปี ซึ่งตอนนั้นเองลูกจ้างก็อายุ 69 ปีเศษนะคะ เขาก็ไม่ได้มีความประสงค์ที่จะทำงานต่อ จึงขอใช้สิทธิ์เกษียณตามมาตรา 118/1 ก็ได้มีการทำหนังสือแสดงเจตนานะคะ แล้วก็ให้ทำงานจนถึงวันที่กำหนดในหนังสือเกษียณค่ะ นิติสัมพันธ์ความเป็นนายจ้างลูกจ้างก็สิ้นสุดลงในวันที่ 30 เมษายน 2564 แม้นายจ้างจะไม่อนุมัติยินยอมก็ตาม แต่ว่าก็ต้องจ่ายค่าชดเชยไม่น้อยกว่า 240 วัน ตามมาตรา 118 วงเล็บ 4 คำถามคือ ลูกจ้างคนนี้จะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยเกษียณอายุหรือเปล่า ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษก็ได้พิจารณาตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 118 นะคะ แต่ก่อนจะไปเข้าเนื้อหาพลอยขออธิบายมาตรา 118 นิดนึงค่ะ มาตรา 118/1 กรณีเกษียณอายุจะให้เป็นไปตามที่นายจ้างหรือลูกจ้างตกลงกัน หรือกรณีที่นายจ้างกำหนดให้ก็ได้ และให้ถือว่าเป็นการเลิกจ้าง ก็ให้ลูกจ้างที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป มีสิทธิ์ยื่นแสดงเจตนาเกษียณ ก็คือทำหนังสือแสดงเจตนาเกษียณได้เลย แล้วก็ให้มีผล 30 วันหลังจากที่ยื่นหนังสือเกษียณนะคะ แล้วนายจ้างก็จะต้องจ่ายค่าชดเชยให้ตามมาตรา 118 บทบัญญัติตามมาตรานี้ทำให้เห็นเลยนะคะว่ากฎหมายให้สิทธิ์ลูกจ้างที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป สามารถยื่นเกษียณได้ แล้วนายจ้างก็จะต้องจ่ายค่าชดเชยให้ แม้นายจ้างจะไม่ได้เป็นฝ่ายเลิกจ้างก็ตาม ทีนี้เรากลับมาเข้าสู่เนื้อหาในคดีนี้กันค่ะ ต้องบอกว่าในช่วงแรกที่ลูกจ้างเขาเข้ามาสมัครงาน นายจ้างคนนี้ได้มีการกำหนดระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานเรื่องการเกษียณอายุไว้ที่อายุ 60 ปี และต่อมาในวันที่ 30 มีนาคม 2564 นายจ้างก็ได้มีการแก้ไขระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน เรื่องของการเกษียณอายุไว้ที่ 65 ปี ซึ่งมันเป็นกรณีของการกำหนดอายุเกษียณเกิน 60 ปีขึ้นไปนะคะ ตามมาตรา 118/1 และแม้ว่าขณะนั้นที่ลูกจ้างเขาเข้ามาสมัครงาน เขาจะอายุ 62 ปี และไม่ว่าเขาจะได้รับค่าชดเชยในกรณีเกษียณอายุจากที่อื่นมาแล้วหรือไม่ก็ตาม ดังนั้นการที่นายจ้างมีการกำหนดเกษียณอายุไว้เกิน 60 ปี แล้วณขณะนั้นที่ลูกจ้างเขาเข้ามาทำงาน เขาก็ไม่ได้มีอายุเกินกำหนดเกษียณอายุตามที่นายจ้างได้มีการแก้ไขในข้อบังคับไปนะคะ ซึ่งตอนนั้นเองเขามีอายุ 69 ปีเศษ จึงสามารถใช้สิทธิเกษียณโดยแสดงเจตนาต่อนายจ้างได้ตามกฎหมายค่ะท้ายที่สุดแล้วลูกจ้างก็ได้มีการแสดงเจตนาเกษียณในวันที่ 30 เมษายน 2564 และให้มีผลวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ซึ่งเป็นการแสดงเจตนาเกษียณภายหลังจากที่นายจ้างได้มีการแก้ไขข้อบังคับการเกษียณไว้เป็นอายุ 65 ปี จึงเป็นกรณีที่ลูกจ้างซึ่งมีอายุครบ 60 ปีขึ้นไป แสดงเจตนาเกษียณต่อนายจ้าง ซึ่งจะมีผลเมื่อครบ 30 วันนับตั้งแต่ที่มีการแสดงเจตนานายจ้างก็ต้องจ่ายค่าชดเชยให้ตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา 118 ค่ะศาลแรงงานภาค 7 วินิจฉัยและพิพากษาว่าให้นายจ้างชำระค่าชดเชยเป็นเงิน 409,471 บาท 99 สตางค์พร้อมกับดอกเบี้ยและดอกเบี้ยของเงินค่าจ้างที่จ่ายช้า 231 บาท พิพากษายืน สรุปแนวคิดจากคำพิพากษานี้เรื่องของการยื่นเกษียณที่ถูกต้องสั้นๆง่ายๆเลยนายจ้างกำหนดไว้อายุที่เท่าไหร่ก็ทำตามนั้น เช่นกำหนด 55 ปี เมื่อลูกจ้างอายุครบ 55 ปีแล้วก็มีสิทธิ์ยื่นเกษียณและนายจ้างก็ต้องจ่ายค่าชดเชย แต่ถ้านายจ้างกำหนดไว้ที่ 60 หรือเกิน 60 ลูกจ้างก็มีสิทธิ์ยื่นเกษียณตอนอายุ 60 ปีขึ้นไปทำหนังสือขอยื่นเกษียณเลยนะคะ แต่เน้นย้ำว่าห้ามทำหนังสือลาออกนะ และเมื่อยื่นหนังสือแสดงเจตนาเกษียณเมื่ออายุครบ 60 ปีขึ้นไป และหลังจากที่ยื่นหนังสือนะคะ ครบ 30 วันแล้วนายจ้างก็จะต้องจ่ายค่าชดเชยให้ แต่ถ้านายจ้างไม่จ่าย ลูกจ้างก็สามารถไปแจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เลยค่ะ ก่อนจะจบ EP นี้พลอยขอหยิบคอมเมนต์จากทางบ้านมา Q&A นิดนึงนะคะ ถ้าเกษียณแล้วแต่ทำงานต่อต้องแจ้งนายจ้างยังไงคะ แล้วจะได้รับเงินเกษียณไหม มีอยู่ 2 คำตอบนะคะ อันแรกเลย เมื่อคุณอายุครบ 60 ปีขึ้นไป ให้ทำหนังสือแสดงเจตนายื่นเกษียณไปเลยนะคะ และเมื่อครบ 30 วัน นับตั้งแต่วันที่มีการยื่นเกษียณ นายจ้างเขาจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้เรา และคำตอบที่ 2 เราอยากจะทำงานต่อ อันนี้ขึ้นอยู่กับนายจ้างนะคะ ว่าเขาจะจ้างเราทำงานต่อไหม ถ้าเขาจ้างเราทำงานต่อ เราทำงานไปเรื่อยๆ จนถึงวันหนึ่งนายจ้างมาเลิกจ้างเรา โดยที่เราไม่ได้กระทำความผิด และถ้าเราทำงานครบ 120 วัน เราก็มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย ตามมาตรา 118 แต่ทั้งหมดนี้ถ้านายจ้างไม่จ่ายค่าชดเชยให้เรานะคะ ก็สามารถไปแจ้งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เลยค่ะ ถ้าอยากให้พลอยมาเคลียร์ทุกประเด็นขยี้ทุกคำถาม สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ